หน้ากากผ้า ลายอเวนเจอร์สีดำ พร้อมซองใส่หน้ากาก ใช้ ใช้ สี่สิบเก้า แสตมป์ บวกเงิน หนึ่ง บาท แลกที่ร้าน Seven อีเลฟเว่น อันนี้แลกไปวันที่ แลกไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา หกสาม ได้ของวันเนี้ย วันวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา หกสาม จองไป หนึ่งเดือนสองวันแล้ว จองนานแล้ว ตอนแรก ตอนแรกมี แปดสิบหก แสตมป์ แปดสิบหก แสตมป์ แล้วก็ใช้หน้าจอแบบเนี้ย หน้าจอที่มี All Member กับ True Money Wallet สแกน สแกน สแกนหน้าจอเนี้ย มันก็หักไป สี่สิบเก้า แสตมป์ แล้วก็หน้าจอนี้มันก็หักเงินไปเลย หนึ่ง บาท จาก True Money Wallet สแตมป์ สี่สิบเก้า แสตมป์ แล้วก็เงิน หนึ่ง บาทจาก True Money Wallet แล้วเหลือ สามสิบเจ็ด แสตมป์ นี่มาดูหน้ากาก หน้ากากผ้าลายอเวนเจอร์สีดำ พร้อมซองใส่หน้ากาก สอง สองใส่ หน้ากาก ซองใส่หน้ากาก ด้านหน้า ด้านใน อันนี้มีโครงเหล็กอยู่แล้ว โครงเหล็กนะ โครงเหล็ก อันนี้หู หูก็ สามารถเลื่อนได้ โอเค หน้ากากผ้า ลายอเวนเจอร์ สีดำพร้อมซองใส่หน้ากาก ใช้ สี่สิบเก้า แสตมป์บวกเงิน หนึ่ง บาท แลกที่ร้าน Seven อีเลฟเว่น โอเค สวยถูกใจดีอะ โอเค สวย